สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของเอฟซีทางบ้านมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ ความฝันของแม่ฝนครับ แม่ฝนเพิ่นเป็นเอฟซีบ่าวหน่อง เพิ่นพิมพ์ข้อความมาบอก มาบอกความฝันสู่ฟัง ก็ค่อนข้างยาวครับ แต่ว่าบ่าวหน่องก็จะเว้าเอาสั้นๆ เพิ่นบอกว่าฝันแปลกแฮง แต่ว่าคนตายในความฝันนี่ เป็นเรื่องจริง แล้วก็ตายมานานนำ ตายมานานแล้ว แต่ว่ามาฝันเห็นเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็คงจะเป็นญาติพี่น้องกันนี่ละมั้ง บ่าวหน่องก็บ่ได้สอเพิ่นเนาะ บ่ได้ทัก บ่ได้ซัก บ่ได้หยังถามเพิ่น เพิ่นก็พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์มาบอกเบิ่ง มาเว้าให้ฟัง เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันคืนวันโกน ฝันคืนวันโกน ฝันเห็นคนตายสามคน อยู่บ้านสามหลัง เรียงกันเลย หนึ่ง สอง สาม เรียงกันเลย คนตายนั่น เพิ่นบอกว่าบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ เพิ่นตอนแรกเพิ่นสิเอาให้บ่าวหน่องมาแปลความฝันให้นั่นละ บ่าวหน่องก็เลยว่า มันสิแปลยากอยู่บ่ บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นนะ ก็เอาอายุคนฝันกับบ้านเลขที่ก็พอแล้ว บ่ต้องไปแปลหลาย บ่าวหน่องบอกซี้เนาะ แต่ว่าถ้าคนตายก็จะติดศูนย์ คนตายสิมีศูนย์ เพิ่นก็ว่าสิเอาศูนย์หยังล่ะดี ก็จะว่าเอาศูนย์หยังล่ะ 03 บ่ แน่ว่าคนตายสามคนเนาะ แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นบอกแค่ว่า เป็นคนตายเป็นญาติกันนี่ล่ะ แต่ว่ามันแปลกที่จริงก็คือ ศพสามศพ อยู่บ้านสามหลังเรียงกันเลย เพิ่นก็เลยบ่ฮู้จักสิแปลเลขตัวใด เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็เอาอายุ สมมุติบ้านหลังแรกเนาะ บ้านหลังแรก บ้านเลขที่เท่าใด คนตายอายุเท่าใด บ้านหลังที่สอง บ้านเลขที่เท่าใด คนตายอายุเท่าใด เอาเป็นคู่เป็นคู่ไปจั่งซี้ มันจั่งสิยาก มันจั่งสิบ่ยาก บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็เลยไล่ให้เบิ่งเลยว่า บ้านหลังแรก บ้านเลขที่นี่ คนตายอายุส่ำนี้ บ้านหลังที่สอง บ้านเลขที่นี่ คนตายอายุส่ำนี้ บ้านหลังที่สาม บ้านเลขที่นี่ อายุคนตายเท่านี้ บ่าวหน่องว่า เออ แค่นี้ก็พอ แล้วก็หาศูนย์ใส่ สิเป็นศูนย์หยัง ก็เอาในที่ส่งมานั่นล่ะ เอาศูนย์ใส่ บ่าวหน่องบอกเพิ่นจั่งซี้นะ เอาศูนย์ใส่ บ้านหลังแรกครับ บ้านหลังแรก บ้านเลขที่ 46 อายุคนตาย 90 ปี บ้านหลังแรกเด้นี่ บ้านหลังแรกอายุ 46 เอ้ย บ้านเลขที่ 46 อายุคนตาย 90 ปี หลังที่สอง บ้านเลขที่ 45 คนตายอายุ 89 ปี คนตายอายุ 89 ปี และบ้านหลังที่สาม บ้านเลขที่ 29 29 บ้านอายุคนตาย 79 ปี นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องขึ้นตัวเลขให้ ผู้ใดได้ฟังบ่าวหน่องเว้า บ่าวหน่องขึ้นตัวเลขให้ทุกคลิปครับ แต่ว่าสิอยู่ช่วงไหนของคลิปแค่นั้นล่ะ อันนี้ก็คือเว้าให้ฟังสั้นๆ แล้วก็เอาตัวเลขให้เบิ่งเลยนะครับเนาะ บ้านตายเทื่อเดียวสามศพเลยว่าซั่น บ้านสามหลัง แม่ฝนครับ แม่ฝน แต่ว่าบ่าวหน่องก็บ่ได้ถามอายุแม่เพิ่นดอกว่า แล้วเพิ่นก็บ่ได้บอกนะว่า อายุแม่เพิ่นเท่าใดน่ะนะ เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นบ่ได้บอกครับ ก็บ่ได้ถามเพิ่นนำล่ะ เอาส่ำนี้ละ เพราะว่าเพิ่นตาย เพิ่นเห็นคนตายอยู่ในบ้านสามหลัง เอา บ่าวหน่องก็เลยเน้นเลขที่บ้านกับอายุคนตายนะครับเนาะ เอากันง่ายๆไปเลย เอาย้ำอีกเทื่อนึง บ้านหลังแรก บ้านเลขที่ 46 คนตายอายุ 90 ปี แล้วก็บ้านหลังที่สอง บ้านเลขที่ 45 อายุคนตาย 89 ปี บ้านหลังที่สาม บ้านเลขที่ 29 คนตายอายุ 79 ปี ลองฟังครับ ลองพิจารณา แต่บ่าวหน่องบอกว่าเอาศูนย์ใส่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใส่จังใดแน่ล่ะ มีศูนย์แน่นอน มีศูนย์แน่นอนล่ะ คนตาย บ่าวหน่องบอกเพิ่นสินะ แต่ถ้าบ่เอาใส่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าบ่เอาใส่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็เอาตามนี่ล่ะ มักเลขตัวใดซื้อเอาเลยว่าซั่น 90 ก็งามเด้ 90 ก็งาม 89 ก็งาม 79 ก็งาม เอา 46 ก็สวย 45 ก็สวย แล้วก็ 29 29 นี่น่าลุ้น 29 26 น่าลุ้นครับ น่าลุ้น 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 บ่ซั่นก็ลองพิจารณาเบิ่ง คนฟังก็พิจารณาเอาครับ ว่ามักเลขตัวใด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะหาคลิปดีๆ มาฝากทุกคนครับผม มื้อนี้ค่ำแล้วครับ บ่าวหน่องอยู่ ไอ้หยังล่ะ ด้านหลังบ่าวหน่องสิเป็นสระน้ำ เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งครับ บรรยากาศตอนแลง บ้านบ่าวหน่องเป็นจังใด บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่ง งามครับ มา ไปเบิ่งนำกันเนาะ บ่ได้เบิ่งบรรยากาศบ้านบ่าวหน่องโดนล่ะ นี่ ด้านหลังก็เป็นป่าครับ เป็นป่า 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 บ่าวหน่องมักมานั่งเบิ่ง นั่งเว้าอยู่ในป่าตั๊ว นั่งเว้าอยู่ในป่าพี้ มันจั่งสงบหูดีครับ แต่ว่ายุงหลายโพด <laughs> ยุงหลาย ยุงหลาย นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำ สระน้ำใหญ่ครับ สระน้ำใหญ่ สระน้ำใหญ่ เชื่อบ่ครับ สระน้ำนี่ มีสิ่งที่บ่คาดคิดหลายอย่างครับ แต่บ่สามารถถ่ายวิดีโอหรือรูปภาพได้ มื้อหนึ่งบ่าวหน่องเห็นเพิ่นเล่นน้ำอยู่ บ่ต้องบอกเนาะว่าผู้ใด เห็นเพิ่นเล่นน้ำอยู่ครับ โตทั้งใหญ่ทั้งยาว เพิ่นฮู้ได้จั่งใดว่าบ่าวหน่องสิเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย บ่าวหน่องจับโทรศัพท์ขึ้นมา กำลังสิเปิดกล้อง หายวับไปกับตา ถามว่าย้านบ่ ย้าน บ่าวหน่องมานั่งอยู่นี่ผู้เดียว บ่าวหน่องก็ย้านเด้ ขนาดบ่ทันค่ำแฮง บ่าวหน่องก็ยังย้านอยู่ แต่ว่ามันชินแล้วเนาะ มันชินละ สระน้ำนี้มีตำนาน มีเรื่องเล่าขาน แต่น้อยคนที่จะรู้ครับ ถ้าบ่ได้มาสัมผัสเอง บ่เห็นครับ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับผม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 ครับผม บ่าวหน่องก็จะลงคลิปให้เบิ่งหมดทุกคลิปแล้วละ แล้วก็เลือกเอา มักตัวใดเลือกซื้อเอา จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีโชคไปนำกันครับผม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 ครับผม สวัสดีครับ